จ้งข่าวดีบัตรคนจนอัปเดตสิทธิ์เพิ่มเติมเพิ่มเงิน สาม เดือนรวดจะได้ทุกคนหรือไม่อย่างไรมาดูกันในคลิปนี้นะคะ ก็ไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกเกดฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้เงินก็เข้ากันทุกคนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ซื้อของ สามร้อย บาทวงเงินค่าโดยสาร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทนะคะ พร้อมกับสิทธิ์อื่นๆนะคะ ในเดือนนี้ก็เข้าตามปกติเลย ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ เงินเพิ่มเติมนะคะ เป็นเงินเพิ่มเติมสำหรับผู้พิการก็เข้าตามวันที่กำหนดเลยนะคะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะ แต่เป็นข่าวดีมากๆเลย วันนี้อัปเดตให้ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะคะ เตรียมรุ้นที่จะได้รับสิทธิการช่วยเหลือเพิ่มเติมถึง สาม เดือนซึ่งก็จะเป็นมาตรการบรรเทาผลกระทบราคาน้ำมันสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ตอนนี้อยู่ระหว่างกรมธุรกิจพลังงานนะคะ หารือกับกระทรวงการคลัง เพื่อเสนอเรื่องอนุมัติหลักการต่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ต่อไปนะคะ โดยสิทธินี้นะคะ รูปแบบการใช้สิทธิ์ก็คือจะช่วยเหลือค่าน้ำมันนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนด้วยกันนะคะ ก็จะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกเดือนนะคะ เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผู้ได้รับสิทธิ์ก็สามารถเข้าไปเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือว่าดีเซลนะคะ ไปเติมกับปั๊มที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้เลย จะเป็นปั๊มไหนอย่างไรกันบ้าง ก็ติดตามกันได้และที่สำคัญเลยนะคะ อยากจะย้ำเตือนนะ ฝากบอกทุกคนด้วยหลายๆคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือสิทธิ์ค่าโดยสาร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หลายๆคนเนี่ยเดินทางอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้นะคะว่าตัวเองได้สิทธิ์ตรงนี้ก็จะทิ้งสิทธิ์นี้เสียสิทธิ์ไปเลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยใช้ได้กับรถบขสหรือว่ารถทัวร์ด้วยนะ หลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางมากรุงเทพหรือว่าเดินทางไปจังหวัดอื่นๆ สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เลยนะคะ แจ้งที่จุดจำหน่ายตั๋วได้เลยว่าเราจะใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมแสดงบัตรประจำตัวประชาชน ใช้สิทธิ์นี้ได้เลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทหลายๆท่านเดินทางได้ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่พอเนี่ยเราสามารถจ่ายเป็นเงินสดได้เพิ่มเติม แต่สามารถใช้สิทธิ์ได้เฉพาะของตัวเองเท่านั้นนะคะ ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยค่ะ คลิปนี้เก็บมาอัปเดตให้แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ